อันสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและพโยคภาวจรทั้งหลายเวลานี้การสมาทานประกรรมฐานของท่านได้ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการศึกษาพระกรรมฐานหมดนี้ให้ชื่อว่าหมดอาหารเรปฏิกูลสัญญา สำหรับหมดนาะหารีบริโกตัญญาณีเป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพิสุสมณีถึงแม้ว่าอุบาสุกุมบาสิกาก็ถือว่ามีความสำคัญเหมือนกันแต่ได้ว่าที่มีความสำคัญน้อยหรือสำคัญมากกว่ากันก็เพราะว่า บรรดาพิสุสมนเนที่อุปสมบทบรรพชาเข้ามาในพระพุทธศาสนา <c oughs> ที่ต้องตกนรกเพราะขาดอาหารปริโกสัญญานี้คิดว่าไม่น้อยกว่า9กปซนทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าครูบาอาจารย์ไม่มีความรู้และก็ไม่ได้สนใจในอาเารปริโกสัญญา สำหรับอาหาเร,รืปรโกูสัญญานีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เพื่อบรนดาพิสุ์สงท่านหลายที่เข้ามาอุปสมบทบรรพชาเมื่อก่อนที่จะฉันพัตตาหารให้พิจารณาอันเป็นอาหาเรืปริกูสัญญาเสียก่อนโดยมีความรู้สึกว่าเราจะไม่ฉันเพื่อรส่อย เราจะไม่ฉันด้วยติดในรสของอาหารเราจะไม่ฉันเพราะติดในกลิ่นของอาหารเราจะไม่ฉันในเพราะติดในสีของอาหารเราจะไม่ฉันเพราะติดนอาการคือสอาสภาพของอาหารเราจะไม่กินเพื่อความอ้วนทีเราจะไม่กินเพื่อความผ่องใสเราจะกินเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไป นี่ก่อนจะฉันอาหารทุกคราวบรรดาบิสุสมณีทั้งหลายจะต้องพิจารณาอย่างนี้องค์สมเด็จพระเชณศสีทรงตรัสต่อไปว่าถ้าไม่ได้พิจารณาแบบนี้ฉันอาหารเข้าไปแล้วมีโทษถึงตกมรรคเพราะว่าท่านกล่าวว่าถ้าเราไม่ได้พิจารณาด้วยหาเรียปิโกดสัญญาแล้ว กินก้อนเด็กที่เผายนแดงโชนดีกว่าเพราะเด็กก็เด็กที่เผายนแดงโชนมีความสุขมีความร้อนมาก <c oughs> <c oughs> เมื่อกินเข้าไปถึงปากก็ปากพังถ้าถึงคอคอก็พังเพราะความร้อนเมื่อถึงอกอกก็พังเมื่อถึงท้องท้องก็พังแล้วก็ตายแต่ตายเมื่อไรความร้อนก็หมดไปมน,นันหายร้อน <c oughs> แต่ว่าพิสุสมณ์ณเรที่ฉันอาหารไม่ได้พิจารณาเป็นอาหเรปฏิกูลสัญญากินเข้าไปแล้วเวลาตายจะต้องตกนรกการตกนรกนั้นใช้เวลานานเป็นกับจะต้องมีความเร่ารรอนเพราะถูกไฟเผาผลาญในนรกนละไฟในนรกก็มีความร้อนแรงกว่าไฟธรรมดาหลายเรือห,หลายล้านเท่า นอกจากถูกไฟเผาและ้วจะัต้องถูกสับพันไม่ได้สันผาวุธซึ่งมีความลำบากมากกว่าฉะนั้นในบทธรรมวัดเย็นหรือว่าธรรมวัดเช้าเขาก็ใช้กันตามโบติเขาใช้กันทั้งธรรมวัดเย็นและธรรมวัดเช้าใช้บทปริสังขายโยอิโสบินปาปตังบ้าง แล้วก็เียกัาสามบทไปสังฆาโยใิโสจิวลังบ้างไปสังฆาโยนิโสขิลาบ้างความจริงในการว่าบทนั้นน่ะเป็นการพิจารณาไม่ใช่ว่าจึงคล้องปากว่าแบบคล้องปากว่าแบบนกแก้วนกุ้ทองไม่ได้เป็นประโยชน์อะไร เป็นอนุ่าบทหมดคำว่าอาหาเริปฏิกูดสัญญานี้เป็นจุดบังคับสำหรับบรรดาพิสุสง์และสมนเเณรที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาถ้าหวังความสุขถ้าบังเอิญไม่เคยใช่เลยก็ตั้งอกตั้งใจลงนรกเขาไว้ พรายังไงยังไงมันก็ลงนรกกันแนะ่มันในเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสว่าต้องลงนรกมันก็ต้องลงกันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะบวชเข้ามาเมามันในอำนาจอำนาจของกิเลสการจะฉันข้าวก็ดีการจะฉันและการจะนุ่งห่มผ้าก็ดีถ้านให้พิจารณาไปแสงข่ายโยริโสจีวรางปฏิเสวามิ หมายความว่าเราจะไม่พิจารณาทั้งสีที่สวยเราจะไม่พิจารณาว่าผ้านี่มีเนื้อดีเนื้อสวยเป็นผ้าแพรผ้าปานผ้าฝ้ายเป็นต้นเราจะนุ่งห่มเพื่อกันความหนาวกันความร้อนกันเหลือบอยุงกันความอายเท่านั้นนี่เขาพิจารณากันแบบนี้ไม่ใช่ว่าแหมดูผ้าผืนนี้สวยดีนะ เนื้อดีไปที่นี่ผ้าผืนนี้เถอะมันสวยเ้าผ้าสีนี้เถอมันสวยเอาลักษณะผ้าเนี่มันดีจะได้โชว์เขาได้ถ้าคิดอย่างนี้ก็ตกนรกเราะว่าพระพุทธเจ้าเวลาจะทรงบวชทรงห่มผ้ายอมน้ําฝาดเป็นการตัดความสวยงามเวลาฉันพระตาหายก็เหมือนกันจะต้องพิจารณาเสียก่อนก่อนที่จะฉัน ความจริงก่อนที่เราจะมากินเราพิจารณาเสียทั้งวันก็ยังได้ทิว่าเราจะกินอาหารเพออยัอชตตภาพให้เป็นไปจะไม่ติดในรสจะไม่ติดในกลิ่นจะไม่ติดในสีจะไม่กินแบบความอ้วนทีจะไม่กินแบบความผองใสจะกินพออยัอชนตภาพให้เป็นไปฉะนั้นพระในสมัยพระพุทธเจ้าที่ทรงไปชนอยู่ แม้แต่สมเด็จพระบรมครูเองก็เหมือนกันบินดบ,บาดได้ไรมาอย่างไรเช่นก็ฉันอย่างนั้นอย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าเป็นลูกกษัตรและทรง,งเป็นกษัตริย์ด้วยก็ไม่เลือกในอาหารตัดรสอาหารเสียตามความนิยมมาฉันอาหารตามมีตามได้ อันนี้เรามากล่าวกกันกึงการพิจารณาเกื่อเจริญพระกรรมฐานในอาหาเรปฏิโกรสัญญาแล้วก็จงอย่าลืมว่าไม่ว่าจะ,จะเจริญกรรมฐานกองใดท่านจะทิ้งอารมณ์สมาธิเสียไม่ได้สำหรับอาหาเรปฏิโกรสัญญานี้เป็นสมาธิด้านคิด เนื่ว่าถ้าเราจะใช้แต่อารมณ์คิดอย่างเดียวอารมณ์จิตจะฟุง้งซ่านฉะนั้นจงใช้อารมณ์ทรงอารมณ์ทรงก็คือการกำหนดรู้ลรมให้ใจเข้าออกเรื่อคำภาวนาว่าพุทโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโธถ้าตั้งจิตในอรมณ์สามฐานได้ทุกขณนะก็จะดีมาก เมื่อทรงคำภาวนาว่าพุโทโธร่วมกับลมให้ใจเขาออกจิตสบายอารมณ์เป็นสุขการเจริญพระกกรมฐานเรามีความต้องการกันอยู่อย่างเดียวคืออารมณ์เป็นสุขคำว่าอารมณ์เป็นสุขก็หมายความเป็นสุขทั้งที่ทรงอยู่ในขณะที่ปฏิบัติพระกรรมฐานและก็เป็นสุขเมื่อได้รับคำประรับประวัติจากบคุคคลที่มีสภาวะไม่เสมอกัน อย่างองค์สมเด็จพระสงท์ทนบรมศาสดาถูกนางมาคณียาจ้างท่าสรกรรมกรด่าก็ดีนางกินดมานิกาแกล้งกล่าวหาว่าองค์สมเด็จพระจินสรีไปทำเธอให้ท้องต่อหน้าทารกกำนันคนดีแล้วก็อย่างที่พระมาด่าองค์สมเด็จพระจินสีต่อหน้าบรรดาุทตรบริสัยก็ดี สมเด็จพระเจนาศีทรงมีพระอารมณ์ปกติไม่ได้โกรธรามไม่ได้โกรธมานางมานิยาไม่ได้โกรธคนดา่าไม่ได้โกรธจินตามนิวิกาสมเด็จพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระมาหากรุณาธิคุณมีจิตเยือกเย็นเป็นปกติมีอารมณ์สงัดไม่โกรธไม่ยินดีไม่ยินร้าย ทั้งนี้พ่อะไรพระว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมสาสานาเห็นว่าคนทั้งหลายเหล่านี้มีสภาพเป็นสัตว์นรกเสียแล้วคำว่าเป็นสัตว์นรกนี่ไม่ได้แกล้งกล่าวพ,ดพาดูดพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงตรัสว่าจิตเตสังคีตเถท,ทุกติปาติกังขาขนาะใดจิตใจเขาบุคคลใดเศร้าหมองขนาดนั้นย่อมตายไปแล้วย่อมไปสู่อาบายภูมิ <c oughs> ฉะนั้นคนที่มีอารมณ์หยาบมีอารมณ์เลวประเภทนั้นอย่างจินตามานิวิกาแกล้งกล่าวหาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าว่าไปทําให้ถือท้องมักกล่าวต่อหน้าทาระกษนั้นในที่สุดนางนั้นก็ต้องลงเอเวจีในชาติปัจจุบัน ฝ่ายเพืน,นางม,มาคันดียาเมื่อถูกเมื่อจ้างคนดา่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องถูกลงโทษเชือดเนื้อแล้วก็ทอดบังคับให้กินจนกว่านางจะตายนี่เป็นอนุว่าคนโง่เท่านั้นที่จสร้างอันตรายให้เกิดแก่นตนคือทำลายความเป็นมิตรของบุคคลอื่น ประกาศตนเป็นศัตรูกับคนอื่นนี่เป็นลักษณะของคนโง่ไม่ใช่คนฉลาดฉะนั้นการเจริญกรรมฐานข้งมบรรดาท่านพูุ้บริษัทเราต้องการจิตเป็นสุขเพื่อได้รับคำชมเราก็ไม่ยินดีในคำชมรับคำติเราก็ไม่เดือดร้อนในทั่งคำติเพราะเรารู้อยู่ว่าเราจะดีหรือว่าเราจะเลว มันอยู่ที่ความประพฤติปฏิบัติของเราไม่ใช่ว่าเราจะดีหรือว่าเราจะเลวเพราะอาศัยถ้อยคําของบุคคลอืน่นอันดับแรกฉะนั้นขบรนดาท่านพุทธบริษัทแม้จะเจริญธรรมฐานในขั้นในข้อที่เรียกว่าอาหารหิปฏิโกดสัญญาจึงอยากจะทิ้งอารมณ์สมาธิส่งตัวไม่ได้ เมื่อใช้อารมณ์สมาธิทรงตัวดีแล้วเราก็มานั่งพิจารณา <c oughs> ว่าอาหารที่เราบริโภคไปน,นี้คำว่าปฏิกูลนี่แปลว่าสกปรกอาหารทุกประเทศที่เราบริโภคอะไรบ้างที่มันสะอาดจริงๆมีไหมใช,สญญชญญ้สัญญาแล้วก็ใช้ปัญญาสัญญาความจำมีจงจำไว้ จำไว้ว่าอะไรมันดีหรืออะไรมันเลวในปัญญามีก็จงใช้ปัญญาพิจารณาควบไปด้วยจะช่วยให้สัญญาสะอาดมากขึ้นเราก็มานั่งจำถึงสภาวะของเราที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาหรือว่าเกิดมาพบพระพุทธศาสนา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนว่ายังไงหลักสูตรโดยโตรงก็คือหนึ่งสัพปะปาปัสสะกรณนงังให้งดการกระทําความชั่วเสียทุกอย่างสองกุศลส,รสประสิทาสร้างแต่ความดีสี่อสามปจิตตปริโยทะปัน,นงังทำจิตใจผ่องใสปราศจากกิเลส เอตังพุทธานาสาสนังพระพุทธเจ้าสรถสว่าพระพุทธเจ้าทุกองอนเหมือนกันหมดอย่างนี้เป็นอนุว่าเราต้องมีสัญญาจำให้ได้บวชข้นมาแล้วขึ้นชื่อว่าการกระทำไม่ดีการพูดไม่ดีกา,ดดการคิดไม่ดีจะไม่มีสำหรับเราแล้วเราจะพื่อจะเราจะพูดดีทำดีคิดดีจิตน้อมไปในกุศล แล่เก็ทำจิตของตนให้ปราศจากกิเลสเป็นสมุทเฉตบานนี่เป็นการจำขั้นแรกในการที่เราก้าวเข้ามาสู่เขตพระพุทธศาสนาถ้าเราทำความชั่วก็สแสดงว่าเราเลวเกินไปสำหรับเขตพระพุทธศาสนาที่ตอนนี้เราจำมาตอนต้นเราเข้ามาในเขตพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนแบบนี้ แล้วต่อมาองค์สมเด็จพระมหาวุณีก็มาสอนให้พิจารณาหารเป็นอาหาร,รีปริกูและสัญญาก่อนที่จะพิจารณาใช้สัญญาพิจารณาเสียก่อนว่าคำแนะนำขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสตร์สัมดาสมาสทธเด้า,าสอนเราตอนนี้มันแน่หรือไม่แน่จริงหรือไม่จริง หรือว่าพระพุทธเจ้าทรงพูดขึ้นมาเฉยๆลงรัาทรงโดยไรยเหตุไรผลเราก็มานั่งคิดถึ้งคำแนะนำขององค์สมเด็จพระทุกษณผลว่าก่อนจะฉันอาหารหรือก่อนจะบริโภคอาหารให้พิจารณาว่าอาหารนี้มาจากพื้นฐานในการสกปรกเราก็ไปดูข้าวที่เราบริโภค <c oughs> ข้าวที่เราบริโภคนี่สะอาดหรือว่าสกรปรกพื้นฐานเดิมมาจากอะไรพื้นฐานเดิมก็มาจากพืชที่เกิดขึ้นมาจากพื้นดินปุ๋ยที่จะบำรุงให้ข้าวงอกงามขึ้นมาได้จนทั้งมีเมล็ดปุ๋ยทุกประเภทเป็นของสกรปรก ฉะนั้นบรรดาพืชผักทั้งหลายที่เป็นอาหารที่เรานำมาบริโภคก็มีสภาพเช่นเดียวกับข้าวเป็นพื้นฐานเกิดขึ้นมาจากความสกปรกทั้งสิ้นเมื่อหายของต้นข้าวต้น้าต้นผักที่บริโภคที่ทำตนให้เจริญขึ้นมันสกปรกต้นข้าวต้น้าทั้งหมดที่เราบริโภคก็เป็นของสกปรก ถ้าไม่สุกปรกเราไปดึงมาก็ไม่ต้องล้างไม่ต้องทำอะไรทั้งหมดกินได้ทันทีแต่นี่เราไม่ยอมกินทันทีข้าวถึงไม่ว่าจะสีเป็นข้าวสารแล้วเวลาจะหุงก็ต้องซาวน้ำก่อนไล่ของสกปรกแล้วจึงหงุงเราจึงกินสำหรับ บรรดาผักทั้งหลายที่ทำอาหารประกอบกับข้าวก็เช่นเดียวกันนำมาใหม่ๆเรากินไม่ได้ต้องล้างซะก่อนชำระร่างดีแล้วผักบางประเภทเราบริโภคดิบๆได้แต่ก็ต้องล้างอย่างดีไอ้การล้างเนนะี่ยแสดงว่าเรารู้ว่าเราสกปรกนี่เราต้องจำทนีนี้ถ้าเขามาผสมไปอาหาร มีอะไรบ้างถ้าแ,แกงม,มันก็มีพริกมีกะปิมีปลามีอะไรต่ออะไรกระปินี่สกรปรกสะอาดพริกเป็นพืชมาจากความสกรปรกยิ่งกะปิก็เป็นสัตว์เป็นสัตว์น้ําประเภทหนึ่งมันทํามาจากกุ้งก็เต็มไปได้วยความสกรปรกเวลาที่เขาโคลกให้เราจะให้เรามากินกันก็ใช้โคลในครกใหญ่ รกมันก็สกรปรกซากมันก็สกรปรกถ้าสิ่งทั้งหลายเหล่าอื่นที่มันหล่นลงไปในกระปินั่นเองก็โคลกมันก็สกรปรกตัวสัตว์เองกุ้งถ้าเรานํามากินนํามาแล้วไม่ล้างแล้วก็กินไม่ได้เราเหม็นข่าวสัตว์ทั้งหลายที่เรากินก็มีสภาพเหมือนกันมีน้ําเลือดน้าเหลืองน้าหนองมอีจาระปะัสสาวะมันเป็นธาตุมาจากความสกรปรก เวลาที่ประกอบไปอาหารแล้วอาหารประเภทที่เราชอบที่สุดอะไรก็ตามเวลาจะกินมาจะเลือกอา,อาหารอย่างนั้นทำอาหารอย่างนี้ทำอาหารอย่างโน,น้นทำให้มันดีที่สุดที่เราชอบกินเวลาหิวไอหิวก็โมหะคือความหลงมันตัวเดียวกันมันหออไม่กัน <c oughs> เวลาหิวจริงๆนี่มันไม่เลือก ถ้าหิวจัดจัดจริงๆข้าวบดเราก็กินได้เอาน้ํามาสาวๆใ่เราก็กินได้ไม่หิวมากถ้าหิวน้อยข้าวบดกินไม่ได้แต่ข้าวเย็นก็กินได้ถ้ามันไม่หิวเลยอะไรเราก็กินไม่ได้นี่เวลาที่เราหิวโดยมากเราลืมพิจารณา แต่เหลือไม่หิวมากก็ตามโดยมากไม่จะติดในรสอาหารติดในกลิ่นก็อาหารลืมความสกปรกของอาหารอาหารทุกประเภทที่เราบริโภคเข้าไปมันสะอาดจ,จะมะันสกปรกแกงอย่างดีเที่ยวแกงมาร้อนๆต้มหรือผัดอย่างดีนี่มันสะอาดหรือสกปรก เราก็ลองขึ้นมาพิจารณาขณะที่เรากินเวลาที่กินไอตัวอยากคือตันหามันเกิดเพื่อความหิวเกิดจากร่างกายลืมพิจารณาความสะอาดลืมพิจารณาความสุขภรกิกนเดิมหน่ายของความอยากกินเดิมหน่ายของความหิวอย่างน้อยก็ดีอย่างนี้ก็ดีแต่ว่าพอกินเสร็จ ตอนนี้ทำยังไงล่ะอิ่มแล้วนี่ความรู้สึกตัวปรากฏว่าตายจริงกินข้าวกินอาหารแค่แล้วปากมันเหม็นข่าวจะปล่อยให้ปากเหม็นข่าวอยู่อย่างนี้ทนไม่ไหวมันแหมกลิ่นมันไม่เป็นเรื่องทนไม่ไหวต้องรีบไปร่างปากรีบไปแปลงฟันชำระอาการสกปรกกลิ่นข่าวจากปาก มือที่หยิบอาหารตอนแรกมันได้เคยคิดจะรังเกียจอิ่มแล้วสิไม่ล้างไม่ได้มันเหม็นข่าวมันสกปรกต้องรีบร้างนี่ถ้ามาสะอาดจ,จริงๆเราจะล้างทําไมเป็นอันว่าอาหารใปฏิกูลสัญญาณีหากว่าท่านพูดใดเจริญเป็นปกติจงเข้าถึงอารมณ์ฌาน ถ้าเข้าถึงฌานจริงๆมันจะเป็นนิพิทายานในขันห้าถ้าเป็นนิพิทายานในขันห้าต้นพื้นฐานก็อาเารีปฏิคูสัญญาถ้าเราทําได้พื้นฐานอันดับต้นที่เราจะพึงได้ก็คือพระอนาคามีจัดว่าเป็นเป็นกรรมฐานที่มีความสําคัญมาก นี่เรียกว่าแบบต้นๆนนเอาแบบโงโ่ๆงกัน <c oughs> คือศึกษากันอย่างโง,โง่ๆถ้าศึกษากันอย่างโง่ๆงในพื้นฐานถ้าอารมณ์นี้เป็นฌานอารมณ์นี้จะเป็นนิพทายานจะเป็นพระนาคามีเริ่มต้นด้วยนาคามีไม่ใช่เริ่มต้นด้วยโสดาบันมีความสําคัญมากไหม เขาพิจรารณากันยังไงทึงจะเป็นพระอนาคามีแต่ก็ก็ต้องพิจรารณาเหมือนกันแหละจะไปพิจาจรณาแบบอื่นไม่ได้ตอนนี้เมื่อกี้นี้ว่ากันถึงสุขภกพภายนอกตอนนี้ก็ใช้ปัญญาพิจรารณาสิเอาปัญญาเข้าพิจารณานัน่นเป็นสัญญา ใช้ปัญญาพิจารณาว่าอาหารที่มันสุปรกนี่เรากินเข้าไปในกายแล้วร่างกายของเราคนดีร่างกายของคนอื่นคนดีร่างกายของใส่คนดีจะมีร่างกายของคนใดบ้างไหมที่สะอาดมีไหมในเมื่อร่างกายนี่มันเกิดมาจากพื้นฐานของการสุปรก และก็มันจะมีความสะอาดได้ยังไงอวัยวะทุกส่วนของเราที่เติบโตขึ้นมาเพราะอาศัยอาหารที่สุขปรกเพื่นร่างกายที่เติบโตขึ้นมาเพราะอาหารที่สุขปรกร่างกายทั้งหมดของเรามันก็ต้องสุขปรกจะเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นกระดูกเป็นตับไตไส้ปอดทุกอย่างมันก็สุขปรกหมด ในเมื่อร่างกายมันสุขรกมันมีอะไรบ้างที่เราจะน่ารักร่างกายจิตใจที่เราจะผูกพันในร่างกายว่าร่างกายมันดีร่างกายมันสะอาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลที่ปรารถนาอยากจะมีคู่ครองการที่จะมีคู่ครองนี้ต้องการเข้ามาประคับประคองให้มเกิดความสุข เขาเลือกคนสวยเลือกคนลักษณะดีเรียกว่าเลือกคนสะอาดเราก็มาประครับประคองซึ่งกันและกันนี่ความจริงเราคิดว่ามาสะอาดแต่ถ้ามาพิจารณาถึงธาตุคืออาหารที่สร้างร่างกายให้เกิดขึ้นมันมาจากพื้นฐานเรื่องการสุขรกแล้วก็มีร่างกายกายของคนใดไหมที่มาสะอาด คนที่จะระคาประคระองให้เมื่อดูแต่ภายนอกมันก็มองยากถ้าใช้ปัญญายมันมองไม่ยากเพราะความสกรปรกของร่างกายและมันสกรปรกตั้งแต่ข้างนอกถึงข้างในข้างนอกก็มีเมื่อมีใครมีสิ่งโสโครกต่างๆที่เราต้องอาบน้ำชำระร่างกายกันก็เพราะว่าร่างกายมันสกรปรก ถ้ามันสะอาดเราจะล้างมันทำไมก็ปล่อยมัไว้อย่างนั้นอย่างเทวรรดากับพรหมและท่านที่ถึงพระนิพพานท่านไม่เคยอาบน้ำกันเลยร่างกายของท่านหอมตลอดเวลาร่างกายของคนเหล่านี้ถ้าไม่รักษาผิวหนังสักวันหนึ่งจะมีความรู้สึกเป็นยังไงตัวของเราเองเราก็มีความรังเกียจ ฉะนั้นร่างกายของเราก็ดีร่างกายเขาคนอื่นคนดีที่มาจากพื้นฐานแห่งอาหารสุขปรกมันก็เป็นร่างกายที่เต็มไปด้วยความสุขปลงเราก็หวนเข้าไปดูว่าอาหารเข้าไปสร้างอะไรบ้างอาหารเข้าไปสร้างเนื้ออาหารเข้าไปสร้างหนังอาหารเข้าไปสร้างตับไตไส้ปอด อาหารก็ไปสร้างน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระประสะะัสาสาวะเสมหะเสลจน้ำลายเป็นตน้นน้ำมูกไขข้อมูดทุกสิ่งทุกอย่างนีส่สะอาดและสกบร,รกใช้ปัญญาค่อยๆคิดถ้าจิตมันพุ่งซ่านคิดไปไม่ไหวก็หหนมาจับอนาปานุสติกรรมฐานกับคำภาวนาว่าพุทโธ ทิ้งอารมณ์คิดจะส่อู่ราวจับลมให้ใจเข้าใจออกให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโททำให้ใจสบายหรือว่าเวลาจะนั่งอยู่ที่ไหนจะเดินอยู่ทำงานอยู่ก็มานั่งคิดถึงร่างกายของเราที่มันมาจากอาหารนึกถึงอาหารที่เราบริโภคนึกถึงสัตว์ที่เขายังไม่่า นึกถึงสัตว์ที่เราฆ่าแล้วแต่ยังไม่ได้ล้างนึกถึงสัตว์ที่เราฆ่าล้างแล้วคนล้างแล้วแต่ยังไม่ทําให้สุขเรากินได้ไหมเราก็ยังเห็นว่ามันสุกรปรกนึกถึงพืชผักพืชต่างหลายที่เราจะนําบริโภคมันอยู่กับดินอยู่กับน้ํามันก็มีสภาพสุกรปรก เมื่อเขานำมาล้างแล้วดิบๆบางทีเรายังกินไม่ค่อยได้ติว่าสปกปรกเมื่อทำให้สุกผสมกับส่วนสกปรกทั้งหลายถือว่าเป็นอาหารมีรสเลิศมันก็เริ่มสกปรกมากขึ้นเวลาหิวไม่สุกปรกอิ่มแล้วเหม็นข่าวอย่างนี้เป็นต้นเมื่อใช้ปัญญาเพี่ยปัญญาของตนพิจารณาอย่างนี้จริงๆเมื่อจิตเข้าถึงอารมณ์ชาน เพื่ออารมณ์ฌานคือ,อารมณ์ส่งต้องพยายามส่งให้ดีพิจารณาไปพิจารณาไปจนกระทั่งใจสงบงมาทีระน้อยดะน้อยในที่สุดจิตหยุดเอาพ,พิจารณาอยู่เฉยๆนั่นจิตแสดงว่าจิตเข้าถึงอารมณ์ฌานหรือว่าเราจะทำอารมณ์ฌานให้ส่งเสียก,ก่อนด้วยนาปานุสติกรรมฐานหรือคำภาวนาว่าพุทโธ จิตสบายเปรมชานพิจารณาและปัญญามันจะเกิดมากอย่างนี้สมเด็จพระพุทมีพระภาษเจ้ากล่าวว่าเป็นปัจจัยเกิดนิพิทาย,ยานคือความเบื่อหน่ายในขันห้าอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยสุนนาเวลาสำหรับที่จะแนะนำกันในวันนี้ก็หมดแล้วความจริงแค่นี้ก็เห็นว่าจะพอพอใช้พอกินพอใช้ทำใจใสบายได้ วันหลังพูดกันใหม่สําหรับวันนี้ต่อเทนี้ไปขบันดาแานพุทธบริษัททั้งหลายตั้งกายให้ตรงดารงจิตให้มันกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกพิจรารณาในอาหารเรยปฏิกูลสัญญาจงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี